สวัสดีค่ะ วันนี้เป้ยมีอะไรมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบนวดแบบเป้ยนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ แน่นอนเส้นตึงแน่นอนเพราะไม่มีคนมานวดให้เลยนะคะ ตัวนี้เป้ยจะบอกเลยว่าเป็นเก้าอี้นวดที่ เหมือนคนนวดมากๆเขาเรียกว่าโดนตรงจุดเป๊ะๆๆคือเก้าอี้นวดของ RESTER ตัวนี้เป้ยแนะนำเลยค่ะว่าดีมากเพราะเป็น ระบบการนวดแบบ โฟร์ ดี ที่เขาเรียกว่าเป็นระบบการนวดที่ให้สัมผัสเหมือนคนนวดจริงๆอ่ะเรียกว่ากดคือโดนทุกจุดแล้วจะบอกว่ามันดีมากนี่นะคะก็สแกนร่างกายก่อน ว่าคุณอยากได้แบบไหนและคุณชอบแบบไหนนะคะ จะบอกว่าสายนวดต้องมีเลยนะคะ RESTER นะคะนี่เขาเปิดบลูทูธได้ด้วยนะ เปิดเพลงที่เราชอบไปด้วยแล้วก็เนี่ย นอนนวดไปด้วยเฮ้ยมันเลิศมากเอ้ยที่สำคัญมันปรับความอุ่นได้ด้วย มันดีมากมันจริงๆมันมีฟังก์ชันให้ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ ชอบแบบไหนคือเราสามารถเซตได้เลยว่าเฮ้ยเราชอบอยากนวดตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ตรงนี้เรารู้สึกตึงจริง ๆ เราสามารถเซตได้เลยนะคะ จะบอกว่ามันโดนทุกจุดอันนี้ดีจริงๆ ใครที่สนใจนะคะในเรื่องเอ้ยอยากได้เออเก้าอี้ดีๆสักตัว ซึ่งเป็นเก้าอี้นวดผ่อนคลายนะคะเป้ยว่า RESTER เนี่ยตอบโจทย์เลย